แด่ดวงวิญญาณ ในทางคณะสงฆ์ซึ่งขณะนี้มี หลวงพ่อพระครูสุนทรจิตาจารย์ เจ้าคณะตำบลบางหญ้าแพรก ได้เป็นประธาน ในการนำเคลื่อนศพสรีระสังขาร ของหลวงพ่อ ขึ้นสู่จิตกาธาน และมีเจ้าวาดพระสงฆ์พระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ และหลายรูป ได้ ร่วมการ เจ้าวาดวัดบางพลีใหญ่ใน พระรามหลง พร้อมทั้งหลวงพ่อพระราชพัฒนสุนทร รองเจ้าคณะจังหวัดสมุทรปราการ เจ้าวาดวัดสงครามวรวิหาร นะองค์เป็นประธานร่วมในการบำเพ็ญกุศล ในการออกเมรุในวันนี้ ก็มีขบวนแห่ ที่ ประดับประดาตกแต่ง อย่างสวยสดงดงาม ได้อัญเชิญรูปเหมือน ของหลวงพ่อพระครูวิบูลย์ศีลวัฒน์ อดีตเจ้าวาดวัดบางหัวเสือ ได้รับความอนุเคราะห์ ได้รับแรงศรัทธาจาก ชาววัดบางหัวเสือ วันนี้ที่เราได้ ร่วมด้วยช่วยกัน ในการจัดพิธีบำเพ็ญกุศล เพื่อน้อมอุทิศถวาย แด่ดวงวิญญาณของหลวงพ่อพระครูวิบูลย์ศีลวัฒน์ องค์ผู้ถึงแก่มรณภาพ ตั้งแต่ในการ จัดพิธี จัดสถานที่ ได้รับความร่วมมือจาก คณะสงฆ์และคณะศิษย์ ที่เราได้ ร่วมด้วยช่วยกัน ในการ จัดสถานที่ ในครั้งนี้ ท่านทั้งหลาย ที่กำลังมากำลังเดินทางมาก็ดี วันนี้ทางวัดบางหัวเสือได้จัดสถานที่ไว้ รับรองต้อนรับบรรดาศิษยานุศิษย์ทุกท่าน ท่านที่มา ในวันนี้ทุกท่านนั้นถือว่า เราเป็นศิษย์ของวัดบางหัวเสือศิษย์ของหลวงพ่อด้วยกันทุกท่านทุกคน ก็จะมีโซนของ ฝ่ายฆราวาสที่ได้จัดไว้รับรองต้อนรับท่านทั้งหลาย ฝั่งด้านหลังเมรุลอย เพื่อไว้รับรองต้อนรับ กับ ประชาชนศิษยานุศิษย์ที่ได้เดินทางมา ร่วมในการออกเมรุ ซึ่งในการออกเมรุพระราชทานเพลิงศพของเถราจารย์ที่ทรงวิทยาคม ได้จัดสร้างเหรียญ ที่ระลึก ในการเจริญอายุวัฒนมงคล ห้ารอบครบหกสิบปี เหรียญหลวงพ่อนั้นถือว่า อันดับหนึ่งของจังหวัดสมุทรปราการก็ว่าได้ ต่อจากนั้นก็ยังมีหลวงพ่อ หลวงพ่ออยู่ ที่เป็นอดีตเจ้าวาดที่มีความสำคัญ อีกรูปหนึ่ง ที่ปรากฏ เกียรติยศ นั้นลือชา เป็นที่แสวงหาของบรรดาศิษยานุศิษย์ เป็นเหรียญคณาจารย์เอกของจังหวัดสมุทรปราการ
จะเอารถไปเล่นที่ไหน
ฉะนั้นท่านทั้งหลายที่มาแล้วก็ขอเชิญเชิญเจริญพรณบริเวณเต็นท์ ที่นั่งรับรอง ที่ทางวัดนั้นได้จัดไว้รับรองต้อนรับ มีสองฝั่ง ฝั่งทางด้าน ริมแม่น้ำเจ้าพระยาหรือหลังเมรุลอยนี้ ก็มีอีกโซนหนึ่ง ที่ได้จัดไว้ รับรองต้อนรับ ให้กับท่านสาธุชน ประชาชนที่มาร่วมแสดงความไว้อาลัยมาร่วมในพิธีบำเพ็ญกุศล ก็ ยังมีเวลา นะซึ่งกำหนดการตามที่ได้กำหนด ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา จะเป็นพิธี กำหนดการในการบำเพ็ญกุศล ประจำวันนี้ เมื่อแสดงพระธรรมเทศนาจบแล้วก็มีการสวดพระอภิธรรม ฉะนั้น ท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่มาร่วมในพิธีบำเพ็ญกุศล ก็เรียนเชิญเจริญพร ได้ อยู่ร่วมพิธี เพราะว่าพิธีนี้ก็ มีต่อเนื่อง ไปจนถึง ช่วงเย็น ฉะนั้น